สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพูดคุยกันอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่เอ่ย30 แล้วนะครับ 30 พฤศจิกายนนะครับ เข้ามาแล้วเดี๋ยวรบกวนนานานะครับ ช่วยบอกนิดนึงนะครับว่าภาพเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชัดเจนหรือไม่นะครับ โอเคครับผมภาพเสียงเป็นไงบ้างครับ ชัดเจนไหมครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา พูดคุยกันนะครับ เรื่อง กระดี่นะครับ กระดี่พิฆาตนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับท้ายคลิปนะผมมีแจก1ตัวนะครับ เป็น กระดี่นะครับเหยื่อใต้น้ำนะครับ นาๆคงใช้กันมั่งแล้วนะครับไอตัวนี้นะครับ ทีเนี้ยกระดี่เคยสังเกตไหมครับว่าทำไม กระดี่ ที่ เราซื้อมาเนี่ยมันถึงมีรู3รูนะฮะเห็นไหมครับ1 2 3เห็นไหมครับผมจะมีอยู่3รูนะครับ แล้วเราควรที่จะปรับ ระดับไหนดีนะในการตีเหยื่อนะครับ กระดี่เนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันเหมาะสำหรับการที่ เรานะครับ ตีไปในหมายที่น้ำ เป็นคลองนะครับหรือว่าเป็นแม่น้ำนะฮะแล้วก็เป็นหมายที่ โล่งๆนะฮะไม่มีสวะนะครับเพราะว่าโอกาสติด นะครับ ติดสาหร่ายนะครับ ติดหญ้านะครับแล้วก็ พวกสวะที่อยู่ใต้น้ำนะฮะโดยเฉพาะตอนะครับตอไม้นะแล้วก็กิ่งไม้ต่างๆที่อยู่ใต้น้ำซึ่ง เรามองไม่เห็นนะครับ เราก็ควรจะสำรวจหมายสำรวจ น้ำนั้นให้ดีก่อนนะครับ เสียงเป็นไงฮะได้ยินไหมครับผม สวัสดีครับน้าเอ็มนะครับ สวัสดีนะครับผม นี่ผมมีตัวอย่างมาให้ดูหลายหลายรุ่นเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับรูแรกนะใครที่ใช้กระดี่นะครับสังเกตรูแรกเห็นไหมครับรูแรกนะ ลักษณะของการทำงานปลากระดี่นะครับมันจะเป็น เหยื่อนะเขาเรียกว่าสร้างนะครับคลื่นใต้น้ำได้ดีนะครับได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง มันจะส่ายก้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ลักษณะการทำงานของเหยื่อนะครับ จะส่ายเลยนะครับ สร้างคลื่นใต้น้ำนะครับ เรียกปลาได้ดีมากนะครับ ปลากระดี่นะครับ สำหรับหมายที่ ปลาไม่กินเหยื่อผิวน้ำนะครับเอากระดี่ลงเลยนะครับ เวลาที่ใช้ในการตีนะครับปลากระดี่นะก็ สำหรับตัวผมนะครับในการที่ใช้มาแล้วได้ผลนะครับ ก็ เป็นช่วงตั้งแต่เช้านะครับ เช้าที่วันที่แดดนะครับ แดด จัดๆนะ แล้วก็ลมเบาๆนะครับนี่ กระดี่นี่กัดดีนะครับ ตั้งแต่เช้ายันนู่นแหละตะวันลับฟ้าเลยนะครับ กัดทั้งวัน มาดูรูแรกก่อนนะครับ รูแรก ผมจะใช้ อะไรจิ้มดูดี นะ หาอุปกรณ์เสริม สักครู่นะครับสักครู่ ปากกาแล้วกันนะครับ นะครับผม รูแรกนะครับนี่ผมจะจิ้มให้ดูปุ๊บ นะครับเห็นไหม รูแรกนะครับ จะเป็นช่องนี้นะครับ นี่รูแรกเนี่ย มันจะทำให้เหยื่อนะครับค่อนข้าง ส่าย จะเป็นลักษณะนี้ครับรูแรกเนาะ เวลาดึงมามันจะส่ายน้อยหน่อยนะครับ นี่คือรูแรกนะครับต่อมาระดับ2นะระดับ2นะครับ คือตรงกลางครับ ตรงกลางก้นมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ แล้วแต่รุ่นนะครับนะ ลองดูก่อนนะครับว่า ระดับ1 2 3เนี่ยเราควรจะใช้ระดับไหนดีนะครับแต่ถ้าระดับ1เนี่ย หัวมันจะลอยขึ้นลักษณะนี้นะครับ ก้นมันก็จะส่ายเบานะครับเวลาดึงมาก้นมันจะสะบัดเบาๆนะครับแต่พอระดับ2ก็แรงในอีกระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้า3เลยเนี่ยนะตรงท้ายสุดนะครับ เห็นไหม หัวจะจมลงอยู่ลักษณะนี้นะครับมันจะเนี่ย แล้วลากมามันจะ สั่นแรงมากนะครับเบอร์3เนี่ยนะ สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยนะตัวนี้ อ้าวสวัสดีครับผม สวัสดีนะครับอิสระซาวนะครับ โอ้โหวันนี้แวะมาเยี่ยมชมนะครับผม สวยมากครับเหยื่อสนใจสักตัวไหมครับเดี๋ยวผมแจก1ตัวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูของใหม่ ของ VBS นะครับ VBS ปลากระดี่ตัวใหญ่นะครับ นี่ ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับผม โฆษณาให้ฟรีนะครับไม่คิดตังค์นะครับผม แจกด้วยนะที่สำคัญผมแจกฟรีนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับใครจะได้นะตัวนี้ วันนี้ก็เพิ่งส่งไป1ตัวนะครับส่งเป็นกบยางนะครับให้น้าอยู่ภาคใต้นะครับ ผมส่งให้น้าไปเนาะ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นด้านข้างให้นะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นด้านข้างให้แล้วกัน นี่ อันนี้เพิ่งส่งให้ไปนะครับเนี่ยผม อยู่ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ ส่งให้แล้วนะครับ น้าชื่อตาลนะครับตาลดีเซลนะครับนะ อันนี้ก็ส่งไป ที่ สุไหงโกลกนะครับนราธิวาสนะครับผม อู่ช่างเอกหาดใหญ่นะครับ ก็ยินดีกับน้าเขาด้วยนะครับผมนะ คราวที่แล้วรู้สึกว่าผมจะถามเกี่ยวกับ อายุนะฮะ อายุผมนะครับแล้วมีคนตอบถูกนะผมก็เลยให้กบไปลองใช้นะครับฟรีๆนะครับ1ตัวนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เดี๋ยวครับผมขึ้นเลขไว้ให้แล้วนะครับนะ เดี๋ยวส่งวันนี้ก็พรุ่งนี้ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะได้ใช้เลยนะครับ ของออกเย็นนี้นะครับ ทีนี้เหลือตัวนี้นะครับ เหลือตัวนี้ ลุงเจียวครับลอกวีว่า ทำระยะได้ไกลหรือเปล่านะฮะนะเอ็มถามก็ จริงๆวีว่านะครับก็ตีได้ ไกลเลยนะครับอันนี้ขึ้นอยู่ที่ สายนะครับ1นะการปรับนะครับน้ำหนักเหยื่อนะฮะ ก็มีหลายส่วนนะครับ นะ ก็หลักๆเลยนะครับก็คือการปรับ น้ำหนักเหยื่อนะครับน้ำหนักตัวเหยื่อนะ แล้วก็ อยู่ที่เรานะครับว่าเราตีได้ไกลแค่ไหนสายนะครับยิ่ง เล็กยิ่งดีนะครับตีไกลนะครับลื่น เลยนะครับผม เดี๋ยวมา ดูตัวต่อไป ส่วนใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับ กระดี่อันนี้น่าจะกระดี่จัดเต็มนะ นี่ ลักษณะมันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ตัวนี้ปรับมี2รูเห็นไหม ก็มีสั่น ถ้ารูหลังนี่น่าจะสั่นเยอะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ มันจะใส่ตูด ลักษณะนี้นะ เรียกปลาได้ดีนะครับนะวิธีการใช้เหยื่อนะครับไอตัวกระดี่เนี่ย ให้เรานะครับ กอมาช้าๆนะครับตี เลาะ ริมคลองนะครับนะ ตีข้างคลองนะครับ ให้เหยื่อตีไปปุ๊บให้เหยื่อตกลงนะครับ ให้เรากะว่าเหยื่อตกเกือบถึงพื้นนะครับ พอหลังจากเหยื่อถึงพื้นนะฮะเกือบจะถึงพื้นนะครับ หรือจะให้ถึงพื้นก็ได้นะครับ แล้วก็กอมาช้าๆนะครับ โอกาสปลาเข้าชาร์จนะครับ มันจะใส่มาอย่างนี้ฮะเรียกคลื่นใต้น้ำคือเรียกร้องความสนใจปลาได้อย่างดีเลยนะครับในตัวกระดี่นะ เวลาปลาเข้าชาร์จเนี่ยบางทีเรากอเร็วนะฮะเคยสังเกตเห็นเคยเห็นปลากระโดดไหมครับผม สวัสดีครับผมขอเทคนิคในการตีนะครับ อิสระบอกว่าขอเทคนิคในการตีให้ไกลๆนะครับ และแม่นตรงหมายหน่อย ได้ครับได้ แต่ว่าเดี๋ยว ไว้คลิปหน้านะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายมาให้ดูนะครับ เพราะว่ามันต้องไปอยู่หน้างานนะฮะอยู่หน้าหมายตกปลานะครับว่า เราจะตียังไงนะตีไปให้จุดเดิมนะครับ นะบางท่านนะอาจจะกอเร็วนะครับ เคยเห็นปลากระโดดไหมครับ บางทีกอเร็วเนี่ยปลากัดปุ๊บนะฮะแล้วการตั้งเบรกนี่ก็สำคัญนะครับ บางทีถ้า เราตั้งตึงเกินไปเนี่ยบางทีบางคนตกใจวัดสวนเลยก็ ปลามันตกใจมันก็กระชากนะฮะ แล้วมันก็อ้าปากสะบัดบางทีปากขาดเลยนะครับ ปากปลาก็ขาดแล้วปลาก็หลุดนะฮะแล้วปลาก็กระโดดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับลองกอช้าๆดูนะครับกอช้าๆนะครับ แล้วไม่ต้องวัดแรงมากนะครับ เหยื่อกระดี่นี่เป็นอะไรที่ปลากัดยังไงก็ติดนะครับ บางทีเข้า2เงี้ยง3เงี้ยงนะ ไม่มีหลุดนะแต่ว่าถ้าเกี่ยวโดนปากมินๆเนี่ย คือเรากอเร็วนะฮะแล้วปลากัด มันก็จะกัดโดนปลายๆนะครับ ส่วนใหญ่ผมใช้กระดี่เนี่ย ไม่มีโดนขอบปากนะก็คือ ลงคออย่างเดียวเลยลักษณะนี้นะครับ ก็คือลงคอหมดนะฮะ นี่อีกตัวนะครับ ลักษณะเหมือนกันเลยครับเห็นไหมฮะจะมี ระดับให้เราปรับเห็นไหมครับผม นี่ จะมี1รู2รูเห็นไหม ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับส่วน ขอเบ็ดอ่ะมันแล้วแต่แบรนด์นะครับที่เขาทำมานะว่า บางทีมีนี่มีขอหลังนะครับ มีขอหน้าขอหลังอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ ค่อนข้างโดนนะฮะกัดยังไงก็โดนนะครับอย่างเงี้ย นี่อีกตัว รุ่นนี้ใครรู้นะครับใครรู้นะครับ ถ้าใครทายรุ่นนี้ถูกนะผมจะให้ไปเลย1ตัวนะครับ ไม่ได้ให้ตัวนี้นะ นะท่านไหนทายถูกนะครับว่าปลากระดี่รุ่นนี้ของอะไรนะครับ ผมจะ ให้วีแบท ปลากระดี่ตัวใหญ่ไป1ตัว ของใหม่ ยังอยู่ในถุงนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้แกะนะ นะครับ ของใหม่นะผมส่งให้นะ ใครตอบถูกนะครับ ผมให้เลย นะเอ็มบอกกระดี่ไก่ชน <laughs> ตัวนี้นะ ไก่ชนหรือเปล่า นี่ครับ มีนะท่านไหนนะครับ มีนะท่านไหนตอบอีกไหมครับผม นะเอ็มบอกกระดี่ไก่ชน ตัวไหน ตัวนี้นะที่ผมถาม ตัวนี้ก็ไก่ชนนะนี่เห็นไหม แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้นะเนี่ยมีดูหลายแบรนด์นะเนี่ย นี่ตัวนี้ไก่ชนนะ อันนี้ใช่ของอะไรครับ นะท่านไหนตอบถูกนะครับเดี๋ยวผมให้ VBAT ไปตัวนะฮะ ส่งให้ฟรีนะครับ นะครับ ตัวนี้นี่ แต่มันไม่มีปุ่มให้ปรับนะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้จะมีอยู่รูเดียวนะครับ แต่บอกได้เลยว่า อันนี้ก็กัดดีนะ หัวแดงเนี่ย แล้วด้านข้างมันวิบวับใช่ไหม ตัวนี้ไม่ได้เพ้นสีนะเป็นการติดสติกเกอร์เอานะ แบบนี้ก็ดีนะฮะ มันลอกปุ๊บแล้วก็ติดใหม่นะ ไม่ต้องพ่นสีเลยนะ มีใครตอบอีกไหมครับผม มีใครตอบไหมครับ ผมแจกเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ มีใครตอบอีกไหมฮะ นอกจากน้าเอ็ม ไก่ชน <laughs> เดี๋ยวเอาเป็นว่า น้าเอ็มได้นะครับ โอเค ไม่มีใครตอบแล้วนะฮะ <laughs> มีตอบคนเดียวเลย เดี๋ยวยังไง เดี๋ยว รบกวนนะ inbox ผมมาใน เฟซได้ไหมครับ เพราะว่าใน YouTube เดี๋ยวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ ในไอตัวแชทเนี่ย พอหลังจากสตรีมมิ่งจบแล้ว มันไม่ขึ้นนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรนะ ระหว่างไลฟ์สดมันขึ้นนะ เดี๋ยว inbox ผมมาในเฟซได้ไหมฮะนะ เข้าไปในเพจก็ได้นะครับ ลุงเจียวฟิชชิ่งนะครับนะ แล้วก็ แจ้งชื่อที่อยู่มานะ พร้อมเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้นะ ตัวนี้ ยินดีด้วยนะครับ เอาไปเลย 1 ตัว ส่งฟรี ไม่ต้องเสียอะไรนะครับ รอ ลุ้นใช้งานที่บ้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งไปให้ อันนี้ตัวใหญ่นะ น้ำหนักดีเนี่ยตัวเนี้ย สาย3ระดับนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับนะมือใหม่นะครับ ก็ สำหรับมือใหม่นะครับ ลองดูกันนะครับผมนะ อันนี้เหมาะสำหรับหมายโล่งๆนะ อย่าไปตีเข้าป่าแล้วครับนะ เดี๋ยว จะเสียเหยื่อเอานะ ตี เพื่อนผมนี่มีนะครับ คลองเล็กๆเนี่ยจะตี <laughs> ลงคลองเนี่ยนู่นเลยขึ้นยอดไม้ก็มีนะฮะทำไงล่ะทีเนี้ยดึงไม่ลงนะฮะ ก็ต้องตัดทิ้งเนี่ยเสียไปเลย1ตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็เขาขายอยู่ก็น่าจะหลายตังค์อยู่นะ30อัพนะครับ30 40อะไรเงี้ย เสียไปเลยนะครับ ลืมบอกไปนี่มันมีรุ่นนี้นี่ เห็นไหม มีด้านล่างด้วยเห็นไหม มันจะมีด้านบนด้านบน2รูนะด้านล่าง1รู ด้านล่างนี่อะไร ไว้ใส่ขอเบ็ดนะนี่ด้านล่างนะ ส่วนเหยื่อก็ปรับได้2ระดับนะครับด้านล่างนี้ไว้ใส่ตัวขอเบ็ด3ทางนะครับผม ก็ประมาณนี้นะพกกันไว้หลายๆแบบนะครับเหยื่อเนาะ จะได้ เวลาเจอหมายจริงเราจะได้ลองดูนะครับว่าเฮ้ยมัน ยังไงได้บ้างนะครับ นี่เหยื่อในตำนานเลยครับ นะครับไม้สวยมากนะครับ มีใครรู้บ้างตัวอะไร เดี๋ยวนี้เราเล่นเป็นกบยางหมดแล้วเนาะ ลอยน้ำนะครับไม่ต้องกลัวจม <coughs> ไม่ต้องกลัวยางเปื่อยนะ อันนี้ยังไม่ได้โมเก็บไว้อยู่นะครับ นี่ก็สุดยอดเนาะ เดี๋ยวไว้ตัวนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ ใส่ ผู้นะครับใส่กาดใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปลองตีให้ดูนะครับ ตัวนี้ปลากัดดีนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้เนาะอย่าลืมนะครับนะเอ็มเดี๋ยว inbox ผมมาใน เพจนะครับผมเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับกับเหยื่อเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ ขอ จบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้พบคุยกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยววัน <coughs> พุธนะครับวันพุธนี้หยุดเดี๋ยว ไปถ่ายคลิปมา ให้ดูกันนะครับ รอลุ้นกันนะครับว่า ไปออกหมายรอบนี้จะได้ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวจะเอากบยางนะครับไป ทดสอบนะ ตอนนี้ก็สมบูรณ์จะสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะในสัปดาห์นี้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณนะทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ รับชมนะครับผม <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงนั่นนะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ร้อนๆหนาวๆยังไงก็ไม่รู้ เหมือนฝนจะตกนะเมื่อเช้า อากาศก็เย็นๆนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนะ นี่ครับผม สวัสดีครับ